ฮันแน่ตอนนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์ของพวกคุณเนี่ยพังเรียบร้อยแล้วถ้าอยากให้เป็นเหมือนเดิมเนี่ยกดไลค์กดติดตามผมซะแล้วมันจะเป็นเดิมโอเคไปแล้วขามวยหนีไว้หนี
Official.
ไอ้แจ็คฝั่งซ้ายอะมันมีสไปซ์อยู่ไปหยิบมาดิไอ้แจ็ค
แป๊บนึง
โอ้ยมึง
พี่หยิบเองดิ
ไม่หยิบ
ไม่เอาผมจะยิงคนผมไม่วางหรอก
มึงเป็นเศษน้องพี่เป็นดูเอลลิส
ไม่แต่ผมจะยิงไง
อ้าวแล้วมึงเลือกเศษมาทำไมเนี่ยมึงไปหยิบสไปซ์ไปกูไปกูไปก่อน ก็เลย
พูดอะไรอ่ะ
มันตอ
โอ้
เออมาเดี๋ยวกูแพ้เองบัดไอ้แจ็คแตกเลย
ฮะโอ้โห
กูโดนจิงหัวน้องชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
แป๊บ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  ชุบแล้วชุบแล้วพี่ถามเลยพี่เอาดิเอาดิพี่
นั่นแหละ สไป
เอาดิเอามันยิงมันยิงมันยิงยิง
ดาว อ๋อไม่ใช่ ยิงปัง ชนะแล้วน้องเฮ้ย
สวย
นี่ต้องกระดกโชว์ น้อง
อืม
เฮ้ยเก่งขึ้นแน่ๆตั้งแต่ซื้อโน้ตบุ๊กใหม่มา
แน่นอนพี่
เอ้ยแล้วอันนี้เองจะอยู่กี่วันเนี่ย
2 วัน
เนี่ยแม่เองโทรมาบอกพี่นะว่าฝากเองอยู่บ้านด้วยแกไปอะไรนะไปต่างประเทศไปทำงานเหรอ
อ๋อไปต่างประเทศเหรอ
อ๋อแม่มึงอะเอ้าไม่รู้เหรอ
อ่ะงั้นผมอยู่กับพี่ตลอดเวลาเลย
เฮ้ยแม่ไปไม่กี่วันเองแม่บอก
โอ้โหจบแล้ว
เนี่ยก็
อดเล่น อดเล่นเลย
อยู่บ้านพี่ไม่ต้องทำอะไรมากก็อย่างแรกเลยก็คือช่วยตากผ้าก็พอช่วยตากผ้าล้างจานแล้วก็แบบไม่รกไม่ทำให้ห้องกูรกอะแค่นั้นพอแล้ว ที่เหลือก็ชิวๆเลย
ขี้เกียจอะ
ฮะ
ขี้เกียจ
มึงออกจากบ้านกูไปเลยพออยู่ด้านล่าง
เอา
เอ้ย
ใช่สิเออ
อยู่ด้วยกันแล้วน้องมันต้องช่วยกันสิเอ้ย
อ๋อก็ได้ครับ
ไปไหนหาอะไรกินกันดีกว่าน้องเนี่ย
ครับ
เฮ้ยโดนัทไหมโดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ อ้าวไม่เคยฟังอะดิ
เออ
เนี่ย
หมายถึงโอ้โหเรื่องนี้ซะด้วยพี่ผมมีอะไรจะบอกอ่ะ
ฮะ
ผมมีแฟนแล้ว
เฮ้ยจริงมะเนี่ยไอ้แจ็ค เฮ้ยแล้วมึงบอกแม่ยังว่ามึงมีแฟนแล้ว
แน่นอน ยังไม่ได้บอกเลย
โอ้ยเดี๋ยวป้าสีก็งอนหรอกมึงไม่ชอบบอกแม่เนี่ย
โอ้โห
เรื่องบอกใครในบ้านยัง
ไม่เป็นไรหรอก ยังไม่มีใครรู้เลยผมบอกพี่คนแรกเลย้
โอ ยรู้สึกว่าเป็นแบบ The First อะครับน้องๆไม่นั้น
อืมแน่นอน
ก็พามรู้จักสิชื่ออะไรแฟนชื่ออะไร
แฟนชื่อ
ชื่ออะไร
แฟนชื่อคิว
เออ ชื่อเท่จังวะ ไหนพามาดูดิพามาดูดิ
แน่นอนพี่ เออพี่แต่ผมนอนกับเขาไปแล้ว
ฮะนอนแล้ว
ใช่แล้วผมก็มีอะไรจะบอกด้วยอะ
ไอ้แจ็คเดี๋ยว
อีกอย่างหนึ่ง
มันไวไปไหมน้องคือ นอนหมายถึงว่า ป้า ไปนะ
ใช่แล้วเขาก็
โอ้โห ฮะ
พี่แล้วเขาก็ท้องด้วยอ่ะ
เฮ้ยไอ้แจ็คบ้า ไอ้แจ็คโกหกแล้วมึงเอาเบียร์มึงเอาเบียร์กูมา
เออ จริงๆอ่ะ
เอาเบียร์กูคืนมา โอ้ย เอ้ย ไอ้แจ็คแล้ว มึงบ้าหรือเปล่ามึงนอนกับเขากี่รอบแล้ว
ก็ ประมาณ2 ครั้งแล้วอ่ะ
2 ครั้งแล้วก็ท้อง
ใช่
ไอ้แจ็คมึงบ้าปะเนี่ยมึงรู้จักกันมึงคบกันกี่เดือนแล้ว ฮะ
ไม่กี่วัน
มึงโอ้โห กูจะบ้าตายรายวัน
ก่อนจะมาบ้านพี่อ่ะ
โอ้โห กูไม่รู้อะกูไม่ได้ยินถือว่ากูฝัน
เอ้า ฝันอะไรพี่เรื่องจริงตื่นสิ
โอ้โหไอ้แจ็คมันเวอร์ไปน้องแล้วเองก็ไม่ได้บอกแม่ไม่ได้บอกพ่อเลยใช่ป่ะที่คบกันแล้วก็ไปบริสุทธิ์กันแล้วก็ไม่ได้บอกแม่ด้วย โอ้
ใช่ผมไม่ได้บอกใครเลย
เฮียปวดหัวชิบหายแจ็ค แล้วถ้าแม่มึงรู้แม่มึงก็ด่ากูเนี่ยที่กูไม่สอนมึงเนี่ย
โอ้แล้วพี่ก็เคยทำนี่
มันไม่ได้ท้องไง
<laughs>
เอ้ยบ้าพูดเฮีย
อ๋อเหรอ <laughs>
ไม่เคยน้องไม่เคยเอาผู้หญิงมาบ้านหลังเนี่ยไม่แต่โมโม
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อ
แล้วเอายังไงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมตามเขามาให้ป่ะ
ไม่ต้อง อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
เดี๋ยวผมตามเขามาให้แบบให้พี่ดูว่าใครไง
เฮ้ยก็เฮ้ยดีนะไม่แล้วฝั่งนู้นอ่ะเขาคุยกับพ่อแม่ยังว่าเขาโอเคหรือเปล่า
ไม่รู้เขาสิพี่
เองไปทำลูกเข้าท้องไอ้บ้าทำยังไงอ่ะ
ให้พี่จ่ายค่าสินสอด
โอ้ไม่ไหวน้องเงินเดือนกูยังไม่ถึงหมื่นเลยเนี่ยมึงดูในบัญชีนะหมดตูดเลยเนี่ย สิ้นเดือนหมดสิ้นใจนะเว้ยไอ้แจ็คเอาแบบนี้แบบ
เฮ้ย
มึงโทรไปหาเขา แล้วบอกว่าให้เขามาหน้าบ้านให้เขามาบ้านส่ง GPS ไป
เดี๋ยวผม ผมทักเฟซไปก็ได้
เออ ไป โอ้ยเอาไงดีวะเนี่ยโอ้ยแม่ง
มาบ้านกูหน่อยได้ไหม
มีแต่เรื่องมึงเนี่ยตั้งแต่มา ไหนไหนดูดิ
ยังไงผมคุยกับเขาอยู่
มึงเรียกกันว่าอุนเธอเหรอ
ใช่เอ้า
โอ้โห
แฟนไง
โอ้โหคิดถึงไอ้ใครแล้ววะไอ้อะไรคู่อะไรอีอึมอีอึมมันไม่ชอบอุนเธออุนเธอโอ้ย
<laughs>
ไม่ชอบเลย ถ้าบอกเขารีบมาบ้านมาพี่ลงไปกินเบียร์ข้างล่างกัน
อ่า
โอ้ย แม่งชีวิตนี้
มาที่มาบ้าน
โอ้
เฮ้ย
ย
แล้วผมเรียกมาแล้วพี่เดี๋ยวเขาก็น่าจะมามั้ง
โอ้ยไหนอะโอ้ยแจ็ค
เขาก็มามั้ง
กูโคตรเซ็งอะจังหวะเนี้ยกูรู้สึกว่า มึงเด็กไปแจ็คมึงเด็กมาก มึงเด็กสุดๆไปเลย
เอา
แล้วถ้าแบบมึงจะมีอะไรอ่ะมันไม่ผิดหรอกแต่มึงต้องป้องกันแล้วมึงยังเด็กอยู่เลยไอ้แจ็ค
เอาเหรอพี่ผมไม่รู้ว่า
จะรับผิดชอบไหวยังไงสินสอดกูยังไม่มีเลยจะจ่ายมึงยังไง โอ้ย วายเครียดเครียด
อ่ะ พี่เครียดไม่หัวเราะทำไม
กูโทรหาป้าสีกันบอกป้าสีกัน
สี่ ใครอ่ะ
แม่มึงไง เอ้ยไม่ใช่นั่นโอ้โหนั่นแม่โมป้าสีโอ้ยผิดคน
เอา โอ้โห
โอ้ย เฮ้ยแล้วเขาจะถึงตอนไหนเนี่ยอันเดี๋ยวคือมันตามพี่ได้ไงนะพี่ไปนอนก่อน
โอเคครับ
เฮ้ยเฮ้ยจะบ้าตายรายวัน เฮ้ย แล้วกูจะเอาตังค์จากไหนไปให้มันเนี่ยค่าสินสอดเนี่ย เฮียเป็นล้านได้เลยว่ะ เอ้ยเอาเสียง
พี่มาแล้วพี่
ฮะ โอ้โหไวใช่ไหมเลยโอ้ยแจ็คบอกเขามาวันอื่นได้ไหมพี่ยังไม่พร้อมเลยว่ะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมา
อันเดี๋ยวมึงไปหลบก่อนเดี๋ยวพี่คุยกับเขาก่อนไปหลบก่อน
ไม่เป็นไร โอเคครับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับคือน้องผมมันดูโอ้ยไม่ได้คำนี้มันแปลกๆเว้ย เออ สวัสดีครับมาหาใครล่ะครับ
อ่ผมมาหาแฟนนะ
บ้านผมไม่มีผู้หญิงนะครับน่าจะมาผิดบ้านหรือเปล่าครับน่าจะเป็นหลังนู่น
อ๋อ
หลังนู่น
อ๋อนั่นนะครับ โอเคครับเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่คุณ
อ๋อ
อ๋อผมไม่แฟนผมเอ้ยแฟนผมไม่ใช่ผู้หญิง
ฮะอะไรนะครับ แฟน
แฟนผมไม่ใช่ผู้หญิง
เพศผู้หญิงเหรอครับแฟนชื่ออะไรครับ
ชื่อแจ็ค
ชื่อแจ็ค อ๋อชื่อแจ็ค <laughs> ชื่อแจ็คไอ้แจ็ค
ฮะ เอาแอบแอบตรงไง
แฟนเป็นผู้ชายเหรอ
อ๋อใช่ไงพี่
เอ้า
ใช่ไหนอยู่ไหนนาย
เฮ้ยนั่นไงใช่ไหมนี่แฟนมึงปะ
ใช่ไหม เธอสวัสดีครับคุณเธอ
สวัสดีครับ
โอ้คิดถึงมากเลยไม่ได้เจอตั้งนาน
เออ
เข้าบ้านก่อนไหมครับ
เนี่ยแฟนผม
เข้าบ้านก่อนไหมครับ
มาครับมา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  ทำตัวตามสบายนะ
ครับตามหวย
<chuckles>
คือ อันนี้คือพูดรวมๆนะครับก็คือ น้องชายผมเนี่ยมันเล่าให้ผมฟังว่ามันเนี่ยไปทำคุณคิวท้อง ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
คืออันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะครับแต่ผม งงว่า คุณคิวเป็นผู้ชายแล้วมันจะท้องได้ไงล่ะครับ
ท้องได้คุณอย่าดูถูก นะคุณ
มัน ไม่ได้ครับ
ใช่
คุณมีช้างชน้ช้างครับ
ได
ไม่คุณเคยดูหนังว่าคุณผู้ชายก็สามารถท้องได้
กูไม่เคยดูหนังที่ผู้ชายท้องได้เลยชีวิตได้เกิดมาเนี่ย ไอ้แจ็ค
ไม่ได้ ไม่ได้แล้วคุณจบนี้คุณต้องไปดูแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะพี่
โอ้ย
ต้องไปดูแล้ว
เอาแล้วคือต้องรับผิดชอบยังไงครับ
เอ้ย
อ่า
โอ้ย
ยังไงเอ่ย
ไอ้แจ็คแบบนี้นะมึงไปคุยกับแม่มึงเองพาเขาไปคุยกับแม่มึงข้างบน
อ่ะ
กูขอนั่งกินก็เหล้าคนเดียวก่อนไปขึ้นไป
กินด้วยไม่ได้เหรอ
โอ้ย ไม่กูเพราะมึงอะไรควาย
โอ้โห
โอ้ยผู้ชายท้องได้ยังไงวะเนี่ยโอ้ย
เอ้า โอเค
ดูดิตังค์บนโต๊ะกูแม่งมีอยู่10 บาทเนี่ยโอ้ย ฮัลโหลโมรีบกลับมานะพี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังไอ้แจ็คทำผู้หญิงท้อง <laughs> ไม่ใช่ทำแฟนมันท้องไอ้เหี้ยเอ้ย
ฟังพี่ไม่คนข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟัดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็โคตรน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ พี่หัวใจจะวายเพราะว่าน้องทำพี่ละลายไม่ใช่เพราะว่าพี่แรปแต่เป็นเพราะความน่ารักมันกระจายพี่รับรองได้เลยว่าอยู่กับพี่